กลัวที่จะเหงานะ เดี๋ยวรอ เอฟ ซี นะ คนเก่าคนเดิมนะคะ คุณสายลม คุณแสงแดด คุณอะตอม แล้วก็คุณ เอ่อ ตะวันพระอาทิตย์นะ แล้วก็คุณฝุ่นละออง รีบมาไลฟ์ก่อนที่สามีจะกลับมา อันนี้ก็เป็นกิจกรรม เราชอบชีวิตจริงเมียฝรั่งต่างประเทศนะ อันนี้เป็นงานฝีมือต่างๆที่เราจะถักวันนี้ด้วยเนาะ เราก็รอ เอฟ ซี เราสักแป๊บหนึ่งนะคะ เป็นช่องอนาถา มาไลฟ์สดโดยที่ไม่ได้บอกกล่าวนะ วันนี้มานั่งมุมตรงนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเผื่อใครชอบงานฝีมืองานอิสระในต่างแดน แล้วก็ใครอยากจะเรียกว่าอยากจะหาสามีชาวต่างชาติด้วย อุ้ย คลิปนี้เราก็จะมาบอกเล่า มีเรื่องราวมาบอกเล่า ว่ามาช่วงไหนคุณจะเรียกว่าเราจะได้เปรียบนั่นเองนะ เดี๋ยวรอ รอ รอ ฉันรอเธออยู่ อันนี้เราจะถักเป็นเสื้อสายเดี่ยวอย่างนี้นะ อุ้ย เป็นผ้ากันเปื้อนหรือเปล่าเนี่ย ถักไปเราก็วัดไปด้วยนะอันนี้ อันนี้เรา เราก็รอ อุ้ย มันก็น่ารักไปอีกแบบนะเนี่ย อันนี้ก็เป็นงานที่เราทำยามว่างเนาะ ช่วงนี้ฝนตกข้างนอกนะ เดี๋ยวเรามาทักทายอย่างเป็นทางการดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลานะ เราจะไม่ให้เกิน สามสิบ นาทีนะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel ปุ๊กกี้สาวไทยสะใภ้ชนบทเยอรมันนะคะ คนที่จะมีเวลาในบางครั้ง เราก็จะมาแชร์ประสบการณ์บอกเล่าเรื่องราวต่างๆ สำหรับการใช้ชีวิตในต่างแดนเนาะ เมียฝรั่งต่างประเทศ ซึ่งแต่ละคนก็จะมีวิถีชีวิตที่แตกต่างกันไปนะคะ ใครที่เรียกว่าจะชอบใช้ชีวิตแบบในยุโรปอากาศหนาวๆ หรือกำลังจะมาหาแฟน ถ้าใครฟังคลิปนี้เราจะรู้ว่าเรามาอย่างไรเราได้เปรียบ ได้เปรียบฝรั่งแน่นอน อุ้ย นะ เพราะถ้าใครมาผิดช่วงผิดจังหวะนี่คือคุณอาจจะแบบประเทศนอกไม่เห็นหน้าอยู่เลย มัน มันทรมานแล้วมันแบบมองไปก็เหมือนบ้านร้าง อันเนี้ยถ้าคุณมาผิด ผิดช่วงผิดเดือนผิดเวลาเนี่ย อันนี้ก็จะถือว่าเราพลาดนะคะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้มาทำงานด้วยแล้วก็มาแบ่งปันกันด้วยนะ เอ่อ เดือนที่เราควรจะมาหาสามีชาวต่างชาติหรือบินมาท่องเที่ยวในต่างประเทศหรือบินมาทำงานมาเยี่ยมเพื่อนนะ ก็ควรที่จะเป็นช่วงหน้าร้อนนะคะ ทำไมเราพูดถึงว่าช่วงหน้าร้อน เพราะว่าช่วงหน้าร้อนอย่างคนที่กำลังแบบ เขาเชิญมาเที่ยวเนาะอย่างเราไม่รู้หรอกเขาเชิญมาบ้านเมืองเขาเป็นอย่างไร ถ้ามาผิดเดือนนะคุณก็เอ่อเรียกว่าคุณก็อาจจะ ไม่ได้ประโยชน์ถ้าเกิดมาปุ๊บเราได้เลิกกันกับสามีฝรั่งเราก็เหมือนไม่ได้อะไรแต่ถ้าคุณมาช่วงหน้า ร้อน summer ก็คือช่วงเดือน มิถุนากรกฎา สิงหานะไปกาเอาไว้เลยนะช่วงเนี้ยมิถุนากรกฎาสิงหา เราก็ถ้ามี งานประจำเราก็ไปล็อก ช่วงเดือนนี้เอาไว้นะเพราะว่าอะไรหนึ่ง อากาศก็จะดีเหมือนประเทศไทยเลยถึงแม้ว่า ถึงแม้ว่าอากาศในต่างประเทศนั้นภายในหนึ่งวันเนี่ยจะมีสี่ฤดูนะ ภายในหนึ่งวันนี้จะมีสี่ฤดูนะฝนตกลูกเห็บแดดออก เอ่อ อะไรนะ มีมีแสงพระอาทิตย์ในหนึ่งวันนะมันคือมันจะดูแบบแปรปรวนมากๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเรามาช่วงซัมเมอร์หน้าร้อน นะคะเราอย่างที่บอกเนาะการจะมีสามีชาวต่างชาติก่อนที่จะ ตกลงแต่งงานกับเขาเราต้องบิน มาดูวิถีชีวิตของเขาก่อนว่าบางคนก็ เรียกว่าโปรไฟล์ดีคือไปประเทศไทยเขาคือจ่ายไม่อั้นเนี่ย จ่ายเหมือนเหมือนเหมือนดูดีเหมือนสปอร์ตอะแต่พอเรา บินมาหาเขาเนี่ยก็มาให้มันถูกจังหวะด้วยนะถ้าคุณมาหน้าหนาวคุณก็จะไม่ค่อยได้ ไปเห็นสภาพแวดล้อมเราจะเสียเปรียบอันนี้นะเราก็อยากจะบอกต่อเพราะ ช่วงที่เรามาเนี่ย เรามาเดือนกรกฎาก็คือช่วงซัมเมอร์พอดีอุ้ยไม่ได้สามีไม่เป็นไรคุณคะแค่เดินออกไปนอกบ้าน เดินไปตามถนนหนทางนี่มันก็จะมีดอกไม้สวยๆแล้วก็ ตอนที่มาแรกๆช่วงซัมเมอร์เพื่อน เรามาวีซ่าเยี่ยมเยียนนะตอนนั้นไม่ได้มาไม่ได้คิดว่าจะมา มีสามีแต่ว่ามันเป็นช่วงจังหวะที่ หน้าร้อนคุณมาแล้วผิดหวังกับสามีก็ไม่เป็นไรเราก็จะได้เที่ยวบรรยากาศที่สบายๆและไม่ต้องลงทุนเยอะแค่เรามีจักรยานคันหนึ่งเราก็ปั่น ไปตามชนบทหรือปั่นเที่ยวรอบๆเมืองเนี่ยเราก็จะได้ดอกไม้ที่มันเป็นดอกหญ้านะที่มันสวยมาก ที่ประเทศเยอรมันเราก็จะมีดอกสีม่วงดอกไม้ที่ สามารถกินได้ด้วยแล้วก็มีการไปปีนเก็บผลไม้ที่กินฟรีทำให้เราประหยัดค่าใช้จ่ายได้ด้วย นะคะสำหรับใครที่มาจนๆอย่างเราคือมา มาเยี่ยมเยียนเพื่อนคือเพื่อนเชิญเรามาแล้วก็มาพักบ้านเพื่อน นะซึ่งถ้าให้มาเองมาท่องเที่ยวเนี่ย ไม่มีปัญญาค่ะเพราะว่าตอนเมื่อสิบปีที่แล้วนะเราซื้อตั๋วเครื่องบินเนี่ย คือเราก็เลือกแล้วแหละว่าเรามาช่วง ช่วงหน้าร้อนเนี่ยก็คือไม่ได้สามีหรือไม่ได้คิดว่าจะได้สามีเนาะบางครั้งเนี่ย เราต้องลงทุนก็คือมาให้มันถูกต้องมาเยี่ยมเยียนก็ไม่ได้มาแอบทำงานก็ไม่ได้นะคะ ถ้าเรามาเยี่ยมเยียนแล้วเรามาแอบทำงานเหมือนใครมีเพื่อนร้านนวดหรือมีญาติพี่น้องเป็นเจ้าของร้านนวดเนี่ย คือเขาอาจจะให้เราไปแอบนวดมันก็ได้นะ ถ้าเราโชคดีนะ คือมันก็ได้นะคะ แต่ถ้าเราโชคร้ายเนี่ย เพื่อนเราเนี่ย อันนี้เราจะบอกเพื่อนทำร้านอาหารร้านกรีกเนาะ เพื่อนเพื่อนสาวเราที่เชิญเรามาเนาะ เพื่อนสมัยที่เราเรียนด้วยกันนะคะ คือรู้จักกันดีเลยไม่ใช่แบบรู้จักรู้จักกันเล็กๆน้อยๆเป็นนายหน้าแล้วมาเนี่ยเราก็ไม่มานะ เพราะเรา สมัยนี้เราไม่ไว้ใจใครเนาะ มันมีกลโกงมีการหลอกลวงเยอะแยะเราก็ในฐานะที่เป็น ผู้หญิงคนไทยคนหนึ่งที่อยากให้ ใครก็แล้วแต่ที่มีความทุกข์อยากจะปลดหนี้ปลดสินมีภาระ อะไรต่างๆที่เมืองไทยอยากจะ มา ขุดเงินขุดทองหรืออยากจะมามีสามีแล้วก็มาทำงานเพื่อที่จะ ช่วยเหลือ สวัสดีค่ะน้องอนันต์ น้องอนันต์คนเดิม ขอบคุณมากๆเลยแวะมาทักทาย เพราะว่าส่วนมากเรามาพูดแล้วก็ไม่ค่อยมีคนเข้ามาทักทาย เขาก็จะไปดูย้อนหลังเนาะแบบเฮ้ยมาพูดอะไรอยู่คนเดียวไม่นัดใครเลยอะไรอย่างเงี้ย คือเราพยายามที่จะช่วยเหลือตัวเองสำหรับ ใครที่ชอบในแบบที่เราเป็นเนาะ อย่างน้องอนันต์เนี่ยเขาก็มีชีวิตที่ เป็นโสดดีแล้วนะคะน้องไม่ต้องแต่งงานก็ได้ เขาเรียกว่าคนในอยากออกคนนอกอยากเข้า คนที่เป็นเมียฝรั่งแล้วบางคนอยากจะกลับประเทศนะ บางคนอยากจะกลับนะ แต่คุณกลับไม่ได้แล้ว เพราะคุณเซ็นสัญญา ในการเซ็นสัญญาบางทีเราต้องอยู่ให้ครบสัญญาสองปีสามปี หรืออะไรอย่างเงี้ย นะคะ ถ้าเราอยู่ไม่ครบสัญญาเนี่ยเขาก็ คือเราก็ทำผิดกฎหมายประเทศเขาเนาะมันก็จะไม่ดีนั่นเอง น้องอนันต์ลบข้อความอะไรคะ เขียนไปแล้วลบข้อความนี้มันเป็นยังไงคะ ใครแวะเข้ามาแล้วก็มาพิมพ์ทักทายส่งหัวใจมาสักคนละหนึ่งดวงก็ได้นะ เพื่อ เป็น กำลังใจให้กับช่องน้อยๆของเราเนาะ แล้วก็อันเนี้ย ใครอยากถักนะเราสอนฟรีนะในช่อง Puky Collection เราจะมีช่อง YouTube อีกหลายๆช่องที่คุณอาจจะ เรียกว่าใครชอบแบบไหนชอบฟังเพลงชอบ ดอกไม้สวยๆ หรือชอบงานฝีมือหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ใครที่ชอบ เอ่อ ดูยูดู Facebook ไม่ชอบ YouTube ก็มีเพจ Facebook ปุ๊กกี้สอนถักโครเชต์นะ ที่เราพูดไปทั้งหมด ก็คือเราอยากจะให้ ให้คุณ ได้ประโยชน์แล้วก็ เรียกว่าสร้างรายได้ในอนาคตด้วยนะ การถักตุ้มหูนี่เราก็ เป็นของขวัญของฝากให้กับเพื่อนแล้วก็สร้างรายได้ในอนาคตด้วยนะ เพราะฉะนั้นใครที่เตรียมตัวจะมาเที่ยวต่างประเทศ เตรียมตัวที่จะวางแผนว่าจะไปเที่ยวกับแฟนของคุณช่วงไหนดีเนี่ยน้องอนันต์เนี่ยหาเวลาว่างเลยนะ ต้องมาช่วงซัมเมอร์ เดือนมิถุนากรกฎาสิงหานะคะ อันนี้คือเหมาะเราล็อกเอาไว้เลย เพราะอย่างน้อยเนี่ยบรรยากาศเหมือนประเทศไทยเราจะไม่ทรมานมาก แล้วก็ดอกไม้สวย อากาศดีได้เก็บผักป่าฟรี ผลไม้กินฟรีด้วยนะ ถ้าใครอยู่ในชนบทอย่างเราเนาะ ถ้าใครอยู่ในตัวเมืองก็จะเป็นบรรยากาศอีกอย่างหนึ่งมันก็จะมีความสวยงามทุกๆฤดูเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเราจะแยกเป็นสี่ฤดูนะ ในยุโรปเราจะมีสี่ฤดูนะคะ ในประเทศเยอรมันเนี่ย ก็คือช่วงนี้ซัมเมอร์ก็จะเป็นเดือนเดือนมิถุนากรกฎาสิงหาเนาะ พอเป็นช่วงเอ่อหน้าร้อนแล้วต่อไปก็จะเป็นหน้าหนาวเนาะ สิงหา กันยาตุลาพฤศจิกาเนี่ย ก็จะเป็นช่วงของใบไม้ร่วงนะ มันก็จะร่วงใบไม้บานแล้วก็ใบไม้ร่วงนะคะ ธันวามกรากุมภาพอใบไม้ร่วงเสร็จก็จะเป็นหน้าหนาวเราไม่ควรมานะหน้าเดือนธันวามกรากุมภาเนี่ยไม่ควรมานะ เพราะมันจะเป็นหน้าหนาวที่หนาวติดลบแล้วก็แฟนก็จะไม่มีเอ่ออารมณ์ที่จะพาเราไปข้างนอกนะ เพราะว่าตัวเราเองก็ไม่มีอารมณ์เพราะเราจะหนาวมาก จะออกไปทั้งทีคือต้องใส่เสื้อผ้าหลายชั้นมากๆเลย อันนี้ใครที่สุขภาพไม่ดีคุณก็อาจจะไม่สบายได้ด้วยนะ แต่ถ้าใครชอบฤดูใบไม้ผลิก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะ ก็จะเป็นเดือนมีนา เมษา พฤษภา ก็เป็นช่วงดอกไม้ผลิที่เขาก็จะสวยในอีกรูปแบบหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นใครที่วางแผนเริ่มต้นชอบยุโรปชอบใช้ชีวิตแบบหนาวๆ แต่ว่าก่อนที่คุณจะมาใช้ชีวิตเนี่ยคุณต้องใครที่มาแบบอยากจะมีสามีก่อนคุณต้องมาช่วงซัมเมอร์ เพราะว่าอะไร เพราะว่าสามีเราแล้วก็ตัวเราเองด้วยนะ ถ้ามาหน้าหน้าหนาวนี่เราก็จะไม่ค่อยมีอารมณ์ อันนี้พูดถึงเราไม่ได้พูดทะลึ่ง อันนี้พูดให้ถึงมุมกว้างๆเผื่อใครคาดไม่ถึงคิดไม่ถึงนะว่า ถ้ามาหน้าหนาวแล้วเขาไม่ค่อยอยากจะหรือว่ามีอะไรกันมากนะ อันนี้เราบอกด้วยประสบการณ์สิบปีนะนะตั้งตอนนู้นจนถึงตอนนี้อยู่มาสิบปีแล้วก็ไม่อยากจะมีอะไรแล้ว เพราะว่าอารมณ์ไม่ได้นะ อารมณ์ไม่ได้อาจจะแก่นะคะ เพราะฉะนั้นการที่เรามาที่นี่ ช่วงฤดูก็สำคัญนะ ไม่ใช่ว่ามีแฟนแล้วโอ้โหมาแต่งงานช่วงหน้าหนาวเลยแบบ จะคิดไปอีกอย่างหนึ่งหน้าหนาวมันก็ดีกอดกันอบอุ่น แต่เราก็ไม่ค่อยอยากจะอาบน้ำเยอะเพราะว่ามันหนาวนะคะ อันนี้ก็เป็นอีก หนึ่งอย่างที่มีข้อดีข้อเสียเนาะเราก็ไปลองคิดดูนะคะ อย่าบอกว่าเราจะมาเที่ยวยุโรปแล้วเราไม่ไม่ดูสภาพอากาศไม่ดูฤดูไม่ได้นะ ถ้าคุณมาแล้วไม่ดูฤดูเนี่ยคุณก็จะพลาดนะคะ อันนี้ บอกสำหรับคนใหม่ๆที่ยังไม่รู้เนาะว่าถ้าจะ มา เที่ยวต่างประเทศหรือจะ แฟนเชิญมาเที่ยวเราควรจะมาช่วงเดือนไหนดีแล้วก็จะได้วางแผนถูกต้องเนาะน้องอนันต์ไม่ทำงานเหรอคะวันนี้มีคนมาทักทายหนึ่งคนเนี่ย วันนั้นไลฟ์ว่าจะถักรูปดอกไม้อันนี้สามารถทำเป็นแบบ ล็อกเก็ตเป็น ห้อยคอก็ได้หรือจะทำเป็นตุ้มหูอย่างนี้ก็ได้นะเรากำลังจะ ออกแบบ ใหม่ๆเนาะอันนี้เป็นวิถีชีวิตจริงเลยนะเมียฝรั่งไม่ได้รวย ทุกคนไม่ได้รวยเพราะว่าทุกคนมีเป้าหมายที่ไม่เหมือนกัน บางคนมาเพื่อที่อยากจะ ทำงาน ทำงานแล้วก็เก็บเงินเก็บเงินแล้วก็อาจจะไปใช้หนี้ ที่บ้านบางคนมาเพื่อที่ อยากจะหาเงินไปส่งลูก ที่เมืองไทยเนาะแต่บางคนมาเพื่ออยากจะมาใช้ชีวิตคู่อย่างเราเนี่ยเราก็เลือกที่จะ มาใช้ชีวิตคู่แล้วก็ มาสร้างครอบครัวมาช่วยกัน เอ่อเรียกว่าให้ให้ครอบครัวเราสมบูรณ์เนาะอันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างที่การตั้งเป้าหมายเป็นสิ่งที่สำคัญว่าคุณตั้งเป้าหมายอย่างไรในการที่คุณจะมาใช้ชีวิตในต่างแดนเนาะแต่ถ้าใครที่มีพื้นที่มี มีบ้านมีพื้นที่บริเวณนะว่าอยู่ประเทศไทยดีที่สุดไม่ต้องมา อยู่เมืองนอก มันคล้ายกันเลยแล้วก็มันแย่ไปกว่านั้นก็คืออากาศที่เป็นอุปสรรคของเรานะอุ๊ยวันนี้คอแห้งแต่ว่าดีนะเราเตรียมกาแฟมาด้วย ขออนุญาตดื่มกาแฟ และการที่เราจะมาใช้ชีวิตในต่างแดนอย่าบอกว่าคุณไม่หาข้อมูลนะอันนี้คุณจะ คือเราอะเราต้องหาข้อมูลนะในเมื่อเราอยากจะไป ที่ไหนเราอยากจะไปอยู่ที่ไหนและเรามี เป้าหมายอยากจะเป็นอะไร เนาะเราต้องมี ข้อมูลแล้วก็มีเป้าหมายให้ชัดเจนนะคะ ตอนนี้เป้าหมายที่ชัดเจนของเราก็จะต้องรีบมาไลฟ์ก่อนที่สามีแล้วก็ ลูกชาย กำลังเล่นคอมพิวเตอร์อยู่ข้างล่างเราจะ มาไม่เกินสัก สามสิบนาทีเนาะพูดไปก็เกินทุกทีเราจะไม่ให้เกิน เอ่อ เวลาเยอะเกินไปนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างที่เราก็อยากจะมาบอกไว้ก่อนเผื่อ สาวๆคนไทยอ่ะคือเขาก็อยากมาใช้ชีวิตในต่างประเทศหลายคนเนาะเพราะว่าชีวิตมันดีกว่าเดิมไหมมันเป็นบางคนนะคะ เพราะบางคนก็คิดว่ามันอาจจะดีกว่าเดิมแต่เราจะบอกว่า ปัญหาเมียฝรั่งเนี่ยมีเยอะมากๆเลยนะบางคนได้สามีดีรักเรา แต่เผอิญ ไปอยู่กับแม่ย่าที่ ไม่ดี อันนี้คุณอย่าคิดว่ามันไม่เป็นอุปสรรคนะ นะใครใคร คิดว่ามีแม่ย่าแล้วไม่เป็นอุปสรรคนะ ถึงเขาไม่มีเมียเก่าเขาไม่เจ้าชู้ แต่ถ้าเขามีแม่ย่าที่ไม่ดีเนี่ย เราก็จะมีอุปสรรค ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือแบบอยากจะ หย่ากันไปเลยแหละนะคะอันนี้ก็เป็นอุปสรรคหนึ่งอย่าง ที่มาแล้วต้องสังเกตนะในเมื่อเรา มาเที่ยวมากับผู้ชายมาอยู่บ้านเขาไม่ได้อยู่แต่ในบ้านเขานะคนที่ เพราะบางคนเนี่ยเขา มีวีซ่าท่องเที่ยวให้มาหาเขาเนี่ยเขาก็เอามาไว้ในบ้านเนี่ยบ้านสวยๆบ้านหรูๆเป็นคุณนายเนี่ย แต่เขาไม่เอาเราออกไปข้างนอกเลยเพราะอะไร เพราะเขาอาจจะมีความลับที่ผู้ชายไม่บอก เรา นะคะเราต้อง เผือกเราต้องอยากรู้อยากเห็น เราต้องสืบเสาะ นะคะอันนี้เป็นหนึ่งอย่างเลยมันสามารถที่จะช่วยตัวเองได้บางครั้ง กฎหมายก็ไม่ได้ช่วยเราตอนนี้เนาะ ตอนนี้เนาะโลกโซเชียลเนี่ยช่วย ช่วยเราได้เยอะนะสำหรับคนที่มาใช้ชีวิตจริงๆแล้วเนี่ย มาพูดนี่คือเขาใช้ชีวิตจริงแล้วเขาพูด เราก็ถึงบางอ้อบางคนไม่ได้มาใช้ชีวิตจริงแต่ มาพูดว่าชีวิตดีดีฉันเป็น ทำงานอยู่ที่นี่เงินเดือนเป็นแสน แล้วก็สามีก็รวยมากกลับบ้านทีนี่มีเงินแบบ ใช้จ่ายเยอะเนาะมีเงิน ให้เพื่อนให้ญาติเราถามเราว่ามีไหมเงินเนี่ย ไม่มี แต่คำว่าไม่มีวันนี้ไม่ใช่ว่าวันหน้าเราไม่มีนะ เพราะฉะนั้นเราอย่าไปตัดสินว่า เอ่อ เห็นเขาวันนี้เขาจนแต่ใครจะรู้อนาคตเขาอาจจะรวยก็ได้นะคะอันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างที่เรา อย่าไปตัดสินคนแบบ เอ่อ ง่ายๆดูจากการแต่งตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยบางคนก็ แต่งตัวแบบโอ้โหธรรมดามาก จนแน่ๆแต่ถ้าคุณมาอยู่ยุโรปจริงๆแล้วเนี่ยในเมืองที่เราอยู่เนี่ย เราจะดูไม่ออกนะว่าเขารวยหรือเขาจน ถ้าในต่างประเทศพูดถึงในในเมืองที่เราอยู่นะแต่ในเมืองอื่นคุณอาจจะเห็นเขาใส่เสื้อผ้าแบรนด์เนมแล้วก็ คิดว่าเขารวยก็ได้เนาะ แต่ถ้าคุณมาอยู่จริงๆเนี่ยในต่างประเทศเนี่ยเขาจะแต่งตัวธรรมดามากคนที่รวยจริงอะ แต่งตัวธรรมดามากแล้วก็ เป็นกันเอง ในการที่เราสัมผัสนะ เหมือน บ้านคุณยายเนาะที่เราไปช่วยเขาทำงานบ้านเนาะ เขาแบบ เราไปทำงานนะ ทำงานสองชั่วโมงนะ พักเบรก ชงกาแฟให้เราดื่ม มาพูดคุยเรา เอ้า เราก็มาทำงานนะ แต่เขาคือ take care เราดีมากเลยนะ คนรวยที่นี่เขาไม่หยิ่งนะคะ ก็จะคงจะมีบางคนที่รวยแล้วก็หยิ่ง เพราะคนรวยมีหลายประเภทนะ เพราะฉะนั้นหนึ่งอย่างแล้วถ้าเกิดเราเลือกที่จะมาดูสามีเราเนี่ย เลือกเดือนถูก เลือกมาถูกฤดู แล้วก็เลือกในหน้าที่เราก็ไม่หนาวเกินไปเนาะ เราจะได้ดูบริเวณรอบๆ แล้วถ้าเกิดเรามีโอกาสมาแล้วเนี่ย ถ้าเกิดหน้าร้อนเขาไม่พาเราออกไปเที่ยวข้างนอกนี่แปลกนะคุณ เริ่ม เริ่มเอะใจได้แล้วว่าทำไมเขาเอาเรามาไว้แต่ในบ้านนะ สมมุตินะ ผู้หญิงไทยที่เขาเชิญมาไว้แต่ในบ้านไม่เอาออกไปข้างนอก หนึ่ง เขาอาจจะมีความลับ สอง คือเขาก็สบายเนี่ย เขาเชิญเรามาสามเดือนแล้วไม่มีวี่แววว่าจะขอแต่งงานเนี่ย คุณอย่าไปเสียเวลา เพราะเขาจะไม่แต่งแน่นอน ผู้ชายชาวต่างชาติเนี่ย เขาจะเป็นคนที่พูดตรง บางครั้งเขาพูดตรงแต่เราคิดแบบคิดในแง่ดี เออ เขาอาจจะยังไม่อยากแต่ง เดี๋ยวอยู่ๆไปเขาก็แต่ง ถ้าเขาบอกเขาไม่แต่งเขาคือเขาจะไม่แต่ง อันนี้นะ เราอย่าคิดไปเองนะ แล้วผู้ชายที่นี่ถ้าเรามาแรกๆเนี่ย ถ้ามาอยู่ที่นี่จริงๆล่ะ เขา เขาจะเรียกว่าตัวตนของเขาจะออก คนที่นี่คนเยอรมันนะ ผู้ชายกับผู้หญิง เขาจะมีลักษณะนิสัยที่เหมือนกันหนึ่ง เสียงดัง ผู้หญิงที่นี่นะ ที่เราเคยเห็น เอ่อ เพื่อนบ้านเนาะ เวลาเขาทะเลาะกับแฟนเนี่ย ผู้หญิงเนี่ยข่มผู้ชายนะ ผู้หญิงเยอรมันเนี่ย เขาจะพูดเสียงดัง เขา เขาจะข่มผู้ชายนี่จะหงอนะ ผู้ชายจะแบบ คือแบบ เขาถึงเปรียบเทียบว่าผู้ชายที่เลิกกับเมียฝรั่ง แล้วก็ไปเจอผู้หญิงไทยเนี่ย เขาถึงหลงรัก เพราะว่าอะไร เฮ้ย ผู้หญิงไทยมันไม่ตะคอกเว้ย มัน มันบริการดีมาก แบบ เอ่อ เรียกว่าปรนนิบัติพัดวีต่างกับผู้หญิงที่นี่ เฮ้ย ทำความสะอาดเองก็ไปทำ คือเขาไม่มีการมาเอาอกเอาใจผู้ชายนะ เขาจะบางครั้งด่า ด่าสามี โอ้ย สามีก็ก้มหน้างงๆทำ เมียด่า เราเห็นมาเยอะแล้ว เพราะเขาจะไม่ ไม่ เขาจะไม่กลัวผู้ชาย เขาจะไม่เป็นเบี้ยล่าง เขาจะไม่มาปรนนิบัตินะ แต่ว่าเราไม่ได้พูดถึงทุกคนนะ บางคนแล้วก็ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นผู้ชายไทย เอ้ย ผู้ชายเยอรมันทำไมถึงอยากจะไปใช้ชีวิตที่ต่างประเทศไทย อยากจะไปอยู่ที่นู่นแบบถาวร เพราะว่าหนึ่ง ค่าครองชีพของเราต่ำกว่า สอง ผู้หญิงไทยเอาใจเก่ง ทำทุกอย่าง ทำความสะอาดบ้าน เอ่อซักผ้าทำอาหาร ปรนนิบัติพัดวีเอาอกเอาใจพูดจาอ่อนหวาน หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส อัธยาศัยดี นะคะอันนี้เขาก็เลยรัก บางคนรักนี่รักจริงนะแต่ว่ามันเสียอยู่ที่ผู้หญิง คือไม่รู้จักพอ เขาให้แล้วก็อยากได้อันนู้นอยากได้อันนี้คือ อยากได้เยอะจนบางทีก็ถูกเขา เอ่อ เลิกไปดื้อๆเลยบอกก็มีนะเราก็จงระวังตัวไว้ด้วยเนาะ นะคะวันนี้ก็ คือจริงๆแล้วมาอยู่ที่นี่ดีกว่าอยู่ที่เมืองไทยไหมเราก็คิดว่ามันก็ มีดีมีไม่ดีนะบางคนมาเจอผู้ชายดีคุณก็ดี แต่บางคนมาเจอผู้ชายที่ <laughs> คือมีหลายประเภทนะเพราะฉะนั้นคนดีคนเลวมันมีอยู่ทั่วโลกไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยเจอผู้ชาย เมืองไทยเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้มาเกาะผู้หญิง ผู้ชายเยอรมันก็มีผู้ชายเมืองนอกก็มี บางทีบางคนนะ ผู้หญิงมาที่นี่ ผู้หญิงคือเก่งไงขยันไงฉันมาปุ๊บฉันฉันเก่งฉันทำงานเยอะได้เงินเดือนเยอะ ผู้ชายเห็นผู้หญิงได้เงินเดือนเยอะแล้วก็บางครั้งก็ โอ้โหคุณได้เงินเยอะคุณจ่ายค่าบ้านนะคุณได้เงินเยอะ คุณจ่ายค่าอาหารนะ โอ้โหคุณเงินเดือนคุณเยอะมากผู้ชายไม่ทำงานเลยลาออก คืออยู่ที่บ้านอย่างเดียวให้ผู้หญิงเลี้ยง ก็มีนะคะอันนี้เราต้องระวังด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่ามาเมืองนอกแล้วชีวิตคุณจะดีๆอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่บอกไว้เลยว่า ถ้าเราไม่ทำงานก็คือไม่มีเงิน เราไปขอเงินเขามันมันไม่ได้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปขอเงินแล้วเขาก็ คือเอ่อ เขาก็กดขี่ข่มเหงเราได้อันนี้เราก็ต้อง เอ่อระวังไว้ด้วยนะเพราะฉะนั้น คลิปนี้ ก็รู้แล้วนะคะว่าเราจะมา เอ่อเยี่ยมแฟนหรือแฟนเชิญเรามาเที่ยวหรือเราจะมาหาประสบการณ์หรือเราจะ มาลองดูสภาพอากาศที่บ้านของเขาเราควรที่จะมาช่วง ซัมเมอร์หน้าร้อนช่วงมิถุนากรกฎา สิงหาเนาะอันนี้เรา บอกเลยว่าคุณมาช่วงนี้คุณไม่ผิดหวังไม่ได้สามีไม่เป็นไร เราได้ท่องเที่ยวในยุโรปสวยงามทุกที่อากาศดีมีแสงแดดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็จงระวังด้วยอากาศก็แปรปรวนอย่างที่บอกนะ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญด้วย นะคะแล้วก็เราก็จะมีคลิปตอนนี้เราก็จะมีคลิปในช่องของเราก็จะออกอากาศทุกวันนะแต่ว่า ไม่ค่อยมีใครอยากจะแวะเข้ามาดูหรอกเพราะว่าบางคนเขาอยากจะ รู้รู้เกี่ยวกับมาอย่างไรให้ปลอดภัยหาสามีอย่างไรให้ได้สามีรวยๆหรือจะ เราจะบอกให้ว่าไม่มีใครในโลกใบนี้จะหาสามีให้เราได้นอกจาก เราต้องหาเอง นะคะแล้วก็ในโลกใบนี้ไม่มีของฟรีที่จะมีคนมา หวังดีกับเราจริงๆอ่ะจะมีน้อยบางคนก็ หวังดีแต่ก็ประสงค์ร้าย แล้วหนึ่งสิ่งที่เราจะบอกเลยอย่าไปฝากแฟนของเราไว้กับคนอื่นนะคะ แล้วเห็นหนุ่มชาวต่างชาติที่เขาไปเที่ยวเมืองไทยคนเดียวอะเดือนสองเดือนสามเดือนก็อย่าไปไว้ใจว่าเขาจะโสดนะคะ เขาอาจจะมีเมียที่นี่ก็ได้เนาะ เพราะว่าบางคนมีเมียที่นี่เมียเขาก็ให้สามีเขาไปเที่ยวคนเดียวก็ได้ เอาเธอไปสิเมืองไทยสองเดือนสามเดือน เขาให้ไปได้เราอย่าไปเหมาว่าเขาเป็นโสด บางครั้งเขาไม่ได้เป็นโสดนะ อันนี้เราต้องระวังด้วยนะคะ พูดแล้วก็ไม่ได้ถักหรอก พูดแล้วก็จะพูดถึงครึ่งชั่วโมง ก็ไม่ได้งานได้การอะไร ก็ได้มาทักทายก็ยังดีนะ ขออนุญาตดื่มกาแฟ ไหนๆก็พูดถึงสภาพอากาศแล้วเนาะ คนที่นี่เราใช้ชีวิตอย่างไร ชีวิตที่จะดีหน่อยก็เป็นช่วงซัมเมอร์ ชีวิตที่จะดีหน่อยก็เป็นช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะ เพราะคือมันจะมีความสวยงามแม้ว่ามันจะหนาวเหน็บนะคะ ยิ่งหน้าหนาวนี่ไม่สมควรที่จะมานะ หน้าหนาวนี่บ้านแต่ละบ้านเขาก็จะปิด ปิดประตูปิดหน้าต่างประหนึ่งบ้านร้างเลยนะ เพราะฉะนั้นไม่สมควรที่จะมาเนาะ ใครที่จะมาแค่ท่องเที่ยวเนี่ยคุณต้องมาช่วงหน้าร้อนอย่างเดียวเลยนะ มาหน้าอื่นนี่คือจะ
ออนไลน์ของพิมนะสิ้นทุกสิ้นเดือน พิมจะโอนเงินเข้า
นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างที่เราคิดว่าน่าจะ เอ่อ ให้ได้เรียกว่าเลือกช่วง ช่วงวันเวลาที่จะมาเที่ยวถูกนะคะ แล้วก็จะมีอากาศที่ดีอย่างน้อยเราก็ได้ความสุขอย่างน้อยเราก็ได้อากาศที่เหมือนเมืองไทยเนาะ อย่างน้อยเราก็ได้ดูบ้านช่องเขาได้ออกไปข้างนอกบ้าง เพราะว่าอากาศจะไม่หนาวมากนะคะ สำหรับวันนี้เราก็จะไม่พูดเยอะจะ สามสิบ นาทีแล้วนะ สำหรับใครที่ชอบใช้ชีวิตในต่างแดนนะ ท่องเที่ยวต่างประเทศ ปลูกผักในต่างแดน แล้วก็การใช้ชีวิตจริง ชนบทเยอรมัน การทำงานอิสระในต่างแดน แล้วก็การ เอ่อ ทำงานต่างๆ บอกเล่าเรื่องราวประสบการณ์ชีวิตจริงของเมียฝรั่งต่างประเทศนั้นในช่องของเราก็จะมีการมาบอกเล่าสิ่งดีๆ สาระดีๆให้กับทุกๆคนได้รับฟังในทุกๆวันเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะ ขอบคุณน้องอนันต์ที่แวะเข้ามานะ แล้วก็คุณสายลม คุณแสงแดด คุณตะวัน แล้วก็ท่านอื่นๆที่แวะเข้ามาให้กำลังใจเราก็ขอขอบคุณไว้เจอกันคลิปหน้าใครมาดูไลฟ์สดไม่ทันก็กลับไปย้อนดูนะคะ เราจะได้มีความรู้เล็กๆน้อยๆ เอามาปรับใช้ในชีวิตของเราได้สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย Auf Wiedersehen. Tschüss.